คดีนี้ไปดูการเด็ดหนวดตำรวจซึ่งซึ่งหน้านี่ถ้าไม่กล้าก็บ้ามาก
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีธนวัฒน์กิตสุวรรณนะครับอาสาสมัครประจำสถานีตำรวจภูธรบางปูจังหวัดสมุทรปราการตรวจนะครับออกตรวจป้องกันเหตุ
คุณตำรวจออกตรวจตามย่านร้านค้าตามปกติครับพอถึงร้านก็ลงตรวจแป๊บเดียวรถก็สตาร์ทไว้เออสิรถของตำรวจใครจะกล้าล่ะคนดีๆที่ไหนมันจะกล้า อ้าวไอ้ไอ้นี่กล้าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ดีไงมันบ้าคุณตำรวจคนบ้าขึ้นรถไปแล้ว
หืม สงสัยเพื่อนพี่เขามั้ง
เออเออเฮ้ยไม่
เพื่อนพี่เขาเหรอครับ อืม
เฮ้ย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 ไม่อื้มสิมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลยไอ้บ้าเนี่ยมันก็ตอบไปได้ เอาเอาเอาพี่เขามาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะได้รู้เรื่องกันสักที
สงสัยเพื่อนมันมั้ง
เอาเฮ้ยต่างคนต่างคิดว่าเพื่อน
ได้ครับไงเดี๋ยวเจอกันนะครับพี่
เอาเอาตำรวจรับคนบ้าเข้ามาหายใจรดต้นคอตัวเองซะแล้วโอ้เสียวว่ะเฮ้ย
โอเค อ้าวพี่ ทำไมไม่คุยกับเพื่อนพี่อ่ะมานั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ย
อ้าวเพื่อนเองไม่ใช่เหรอ
เพื่อนพี่
เพื่อนเอง
เพื่อนพี่
โอ้ยมันไม่ใช่ทั้งสองเพื่อน
เพื่อนเอง
เพื่อนพี่นั่นแหละ
นั่นแหละโอ้ยเมื่อไหร่จะรู้
แล้วไม่ใช่เพื่อนเองเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อ้าวแล้วไม่ใช่เพื่อนพี่เหรอ
อ้าวไม่ใช่เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เองเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้ดิ
นั่นไง
ใครอ่ะ
อ้าว
มันบ้าไง
เฮ้ย แล้วเองขึ้นมาในรถนี่ได้ยังไง
เผาตายตายตายวายวายมันจะเผารถแล้วเฮ้ยเฮ้ยรถนะเฮ้ยเผาไม่ได้โอ้โห โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้จะออกมันก็ไม่ยอมจะหยุดรถมันก็ไม่ให้หยุดมันจะเผาอย่างเดียวเฮ้ยช่วยทีจะตายแบบไก่อบฟางอยู่แล้วเนี่ยช่วยด้วย
สตาร์ทรถทิ้งไว้คนบ้าขึ้นมานั่งในรถต่างคนต่างนึกว่าพวกกันโดยหนึ่งนายมองเห็นแล้วเขาก็นึกว่าเป็นเพื่อนของ อีกคนนึงอ่าพี่อีกคนนึงเขานึกว่าเป็นเพื่อนของอีกคนนึงพี่คนนึงก็เลยถามบอกเอ้าใครอ่ะอีกคนนึงบอกเอ้าผมก็รู้จักกับพี่ไอ้ฝั่งนี้ก็บอกเอ้าพี่ก็นึกว่ารู้จักกับเราสรุปทั้งคู่ไม่รู้จักกันมาก่อนว่าเป็นคนบ้า
การที่จะเผารถตำรวจทั้งที่มีตำรวจอยู่ในรถเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคนบ้าเท่านั้นคนอื่นกล้าทำก็บ้าแล้ว
ขอขอบคุณว่าที่ร้อยตรีธนวัฒน์กฤษสุวรรณอาสาสมัครตำรวจชุมชนสภ.บางปูจังหวัดสมุทรปราการเจ้าของเรื่องคนบ้าขึ้นรถ